เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับโรงพยาบาลเป็นภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้จะเห็นครูมาในชุดยูนิฟอร์มนะคะ ซึ่งก็เป็นวันทำงานของครูค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เราก็จะพูดว่า Ich bin im Krankenhaus. Ich bin im Krankenhaus. ฉันอยู่ที่โรงพยาบาล Krankenhaus แปลว่าโรงพยาบาลค่ะคำต่อไปที่น่าสนใจนะคะ ก็คือจะบอกว่าฉันคือพยาบาล Ich bin eine Krankenschwester. Ich bin eine Krankenschwester. ฉันคือพยาบาล Krankenschwester เนี่ยแปลว่าพยาบาลนะคะ ถ้าเราเข้ามาในโรงพยาบาลแน่นอนละค่ะ เราก็จะเจอบุคลากรหลากหลายแบบนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเราจะต้องเจอคุณหมอนะคะ คุณหมอเนี่ยเราจะพูดว่าถ้าเป็นคุณหมอผู้หญิงเราก็จะบอกว่า Sie ist eine Ärztin. Sie ist eine Ärztin. เธอคือคุณหมอนะคะ หรือว่าถ้าเราไปเจอคุณหมอผู้ชายเราก็จะบอกว่า Er ist ein Arzt. Er ist ein Arzt. เขาคือคุณหมอนะคะ อย่างคุณครูเนี่ยทำงานอยู่ที่แผนกผู้ป่วยนอกนะคะ งานก็จะเป็นการสอบถามอาการคนไข้นะคะ ที่มาโรงพยาบาลว่าเขามีอาการยังไงมั่งนะคะ คนไข้ก็จะบอกได้หลายๆแบบนะคะ อย่างเช่นเขาจะบอกว่า วันนี้ฉันมีไข้นะคะ ก็จะพูดว่า Ich habe Fieber. Ich habe Fieber. ก็คือฉันมีไข้นะคะ หรือว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายนะคะ เขาก็จะบอกว่า Ich fühle mich krank. Ich fühle mich krank. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ หรือว่าเขาจะบอกว่าฉันป่วย เขาก็จะพูดว่า Ich bin krank. Ich bin krank. อาการก็จะประมาณนี้นะคะ ที่คนไข้จะมาโรงพยาบาลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจหรือว่าอยากที่จะให้คุณครูทำคลิปต่อๆไปในเรื่องของบทสนทนาที่ใช้บ่อย หรือว่าจำเป็นจะต้องใช้เมื่อต้องไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ครูฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจThiyaเล่าเรื่องเยอรมันให้ด้วยค่ะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ บาย Tschüss.